นี่ยอดขึ้นสวยเลยนะครับ เห็นไหมครับ ยอดขึ้นสวยเลย รากเขาก็เพียบเลยนะครับนี่ครับ สวัสดีครับ พบกับผมเกษตรกรชาวบ้านนะครับ วันนี้ผมจะมาปักชำกิ่งมะเดื่อฝรั่งด้วยวิธีการควบแน่นให้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีวิธีการทำอย่างไรนั้น ไปชมด้วยกันเลยครับ มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งครับ ให้กิ่งมะเดื่อฝรั่งมาครับเนี่ยครับ เป็นมะเดื่ออิสราเอลนะครับ ท่านให้กิ่งผมมา ผมก็มาทำเป็นท่อนๆแบบนี้ แล้วผมก็จะปักชำก่อนที่จะปักชำนะครับ วันนี้ผมขออนุญาตนำเสนอครับ อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้ครับ เพื่อที่จะป้องกันเชื้อรานะครับ เพื่อที่จะป้องกันเชื้อรา แล้วก็เร่งขยายรากให้กับท่อนพันธุ์ของเราที่เราจะปักชำนะครับ อันนี้เป็นน้ำส้มควันไม้นะครับ ผมผสมน้ำนะครับเนี่ยครับน้ำนิดเดียวนะครับ แล้วก็ครึ่งต่อครึ่งนะครับ ผสมกับน้ำแบบนี้ แล้วผมก็เอาท่อนพันธุ์มาแช่ครับ เพื่อที่จะป้องกันเชื้อรานะครับ ถ้าท่อนพันธุ์ของเราเนี่ยมันมีเชื้อรานะครับ มันก็จะไม่สามารถที่จะแตกรากได้นะครับ ไม่สามารถที่จะออกรากได้ ผมแช่เอาไว้แบบนี้ประมาณ สามถึงห้า นาทีครับ สามนาทีผ่านไปนะครับ ที่ผมแช่ท่อนพันธุ์เอาไว้นะครับ คราวนี้ผมก็จะเอามาลงในอันนี้นะครับ อ่าเป็นดินปลูกที่ผมเตรียมเอาไว้นะครับ ผมจะใช้ไม้นะครับนำร่องเขาก่อนนะครับ แทงลงไป แล้วก็ใส่ท่อนพันธุ์ลงไปเลยครับเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะปิดด้วยอันนี้ครับ เป็นการควบแน่นด้วยถุงพลาสติกนะครับ นี่นะครับ การควบแน่นก็คือการควบคุมความชื้น แล้วก็ควบคุมอากาศที่อยู่ข้างในนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแก้วเราจึงไม่ต้องเจาะรูนะครับ นี่ครับ ผมใช้หนังยางครับ รัดเลย ง่ายๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้นะครับ ผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันว่าจะเป็นอย่างไรจริงๆแล้วผมน่าจะมาเปิดเขาตั้งแต่ตอนที่ ครบ ยี่สิบเอ็ด วันนะครับแต่เนื่องจากเวลาผมไม่มีนะครับผมก็เลยเนี่ยนะครับปล่อยเดินนานมาถึงหนึ่งเดือน การควบแน่นก็คือการควบคุมอุณหภูมิภายในนะครับให้เขาอยู่ปกตินะครับการควบคุมความชื้นให้ดินเนี่ยเขามีความชื้นอยู่ปกติโดยที่เราไม่ต้องรดน้ำนะครับ นะครับผ่านไปหนึ่งเดือนจะสังเกตเห็นว่า ต้นนี้นะครับนี่ครับมี มีเป็นกิ่งแทงกิ่งยอดขึ้นมาครับนี่ครับ เห็นไหมครับสีเขียวๆ เดี๋ยวผมจะตัดออกให้ดูนะครับ นี่ดูนะครับแตกกิ่งแทงยอดขึ้นมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับนี่สวยงามเลยสุดยอดเลยครับ เดี๋ยวดูอันอื่นต่อครับ ดูอันนี้นะครับ โอ้ดูเยอะดูรากเขาครับนี่ครับ นี่ครับรากเขาวิ่งรอบเลยนะครับอันนี้ผมก็จะตัดถุง ผมจะยังไม่เอาถุงออกนะครับ เพราะว่ากลัวเขาจะโดนลมนะครับ สองถึงสาม วันผมจะเอาถุงออกนะครับ อันนี้สังเกตดูแล้วครับ ยังไม่มียอดแทงขึ้นมานะครับแต่ก็ไม่เป็นไรสังเกตว่ามันมี มันมีรากก็โอเคนะครับ ตรงนี้โอ้โหสวยเลยครับ นี่ยังไม่เห็นรากนะครับแต่ว่าผมเห็นยอดเขาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับยอดของเขา เห็นไหมครับ นี่ยอดเขาขึ้นมาแล้วครับ ถือว่าโอเคใช้ได้นะครับ รากก็เห็นประปลายครับ ถือว่าโอเค ต่อไปครับอันนี้มันล้มนะครับอันนี้ล้ม เห็นเลยว่ามียอดขึ้นมา นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดให้อากาศเขาเข้านะครับแต่ว่าเราจะไม่อนุญาตให้ลมเข้านะครับ จนกว่าจะผ่านไปสัก สองสาม วันนะครับผมจึงจะเอาถุงพลาสติกนี้ออก เพื่อที่จะให้ลมเข้า อันนี้เขาล้มนะครับ <laughs> ล้มแต่ว่ารากเพียบเลยนะครับดูครับโอ้โหสุดยอดอันนี้ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็โอเคนะครับดูครับยอดเขาขึ้นแล้ว ยอดขึ้นแล้วนะครับ นี่ยอดขึ้นสวยเลยนะครับ เห็นไหมครับยอดขึ้นสวยเลย รากเขาก็เพียบเลยนะครับนี่ครับ รากเขาเพียบเลย ถือว่าโอเคครับ แต่ว่ารู้สึกดินจะแห้งนะครับ ส่วนอันนี้ครับ อันนี้คือ หนังยางมันหลุดออกนะครับ เพราะว่า มันเกิดความร้อนหนังยางเปื่อยครับ ผมก็เลยเอาหนังหนังยางมารัดใหม่ ผมก็เลยถือโอกาสที่จะดูรากเขาไปด้วยนะครับ <laughs> ปรากฏว่ารากเขาก็โอเคนะครับ รากเขาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ครับ แต่ยังไม่เยอะนะครับ หลังจากที่เราเปิดเขาขึ้นมาแบบนี้นะครับ อากาศก็จะเข้าไปได้ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรดน้ำนะครับ ตอนนี้ผมจะต้องรดน้ำครับ จะต้องให้น้ำเขานะครับ เพราะก่อนหน้านี้เราไม่ได้ให้น้ำเขานะครับ อ่า แบบชุ่มๆเลย แบบนี้นะครับ ทุกต้นเลยนะครับ โอเคนะครับ การปักชำด้วยการควบแน่นก็ถือว่าสำเร็จนะครับ ไม่ใช่เฉพาะกิ่งมะเดื่อฝรั่งเท่านั้นนะครับ เรายังสามารถที่จะปักชำกิ่งอื่นๆได้ พืชต่างๆ สามารถที่จะปักชำแบบควบแน่นนี้ได้เหมือนกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบ หวังว่าทุกท่านคงได้รับความรู้และแรงบันดาลใจจากคลิปวิดีโอนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพระพรทุกท่าน ขอบคุณและสวัสดีครับ